สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการย้ายวงจรรีโมทของรถนะครับกุญแจรีโมทรุ่นนี้จะเป็นของ มิตซูบิชินะครับ จะเป็นของมิราจแอททราจแล้วก็ไตรตันตั้งแต่ปี 2016 Gen 2 ขึ้นไปนะครับ Gen 2 เป็นต้นไปนะครับ ปี 2016 วิธีก็คือถ้าท่านซื้อมา ได้กุญแจมาจะยังไม่ได้ปั๊มดอก ท่านต้องไปปั๊มดอกเองนะครับ หรือที่เรียกกันว่ากัดดอกอะไรก็ได้แล้วแต่ ให้ท่านไปร้านกุญแจนะครับ เอาถือ2ดอกอย่างเงี้ยไปให้ช่างทำกุญแจก็จะปั๊มดอกมาให้เป็นอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยท่านก็ย้ายวงจรได้เลย วิธีก็คือนี่คือกุญแจเดิมนะครับ เป็นกุญแจเดิม ให้ท่านไขน็อตตรงนี้ออก ไขน็อตก็เป็นไขควงเล็กธรรมดานี่เลยครับ ไขหรือไม่มีก็อะไรก็ได้ครับ มีดก็ได้ที่มันไขได้ ไขได้หมดครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องเป็น อะไรที่มาไขต้องเป็นเครื่องมือ ฉันต้องมีเครื่องมือไม่ต้องไปซีเรียสครับ ไขออกเลยก็น็อตออกน็อตออกแล้วทีนี้มันจะมีให้ท่านสังเกต ตรงหัวกุญแจมันจะมี นี่ครับ ที่ให้งัด ให้ท่านใช้ไขควงแบนนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็บิดมือนิดนึงครับนี่ครับ ก็จะออกมาเนี่ยแผงวงจรอยู่ข้างใน ให้ท่านเอาออกเลยครับ ให้ท่านเอาออกแบบนี้ ดึงออก จะได้เป็นอย่างเงี้ย ส่วนฐานก็จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ผมแนะนำไหนๆก็แก่แล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดตัวนี้ตัวกุญแจเนี่ยที่เราไปปั๊มมาใหม่กุญแจพับเนี่ย เราแกะให้เรางัดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ท่านบิดตรงนี้ นี่ครับ จะได้ออกมาแบบนี้ ให้ท่านเอาแผงวงจรที่ถอดออกมานะครับ ให้วาง ตามตรงนี้เลย นี่ครับ เอานี่ออก เอายางเก่าออกนะครับ แล้วก็วางเข้าไปตรงรีโมทใหม่ของเรา แล้วก็นำมาประกบครับ เนี่ยครับ กดเข้าไปแรงๆครับ กดเข้าไป เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ กดได้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ